เหมาะกับสายเดินทางแล้วก็สายแคมปิ้งตัวจริงเลยค่ะ พี่ๆสายแคมป์มาชวนน้องแพรวไปแคมป์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ น้องแพรวฟอร์ดพรีเมียมค่ะ วันนี้ค่ะน้องแพรวมาในลุคแปลกตาสักเล็กน้อยนะคะ ถูกใจสายแคมปิ้งแน่นอน วันนี้น้องแพรวจะพาไปชม
สมรรถนะ
รถแล้วก็เดินทางไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารถของเราจะชาญฉลาด และพร้อมจะลุยขนาดไหน เดินทางไปกับคุณคนนี้เลย Ford FX4MAX ค่ะ สำหรับคุณคนนี้ค่ะ Ford FX4 Max เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo 10 speed นะคะ เครื่องยนต์เดียวกันกับ High Series ของเราก็คือ Ford Raptor Everest เลยนะคะ ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยค่ะ
สำหรับ Ford FX4 Max ค่ะ เป็นเครื่อง 2.0 ลิตร ไบเทอร์โบ 4x4 213 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร ชุดแต่งทั้งหมดนะคะ แพรแต่งเป็นชุดแต่งออฟโรดค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เป็นกระจังหน้าฮัมเมอร์ แล้วก็มีเขากวางนะคะ ช่วยป้องกันการกระแทกค่ะ สำหรับบันไดข้างเป็นบันไดข้างเหล็กออฟโรดพ่นทราย กันลื่น ออกแบบมาเพื่อสายลุยโดยเฉพาะค่ะ กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายฮัมเมอร์เช่นเดียวกันค่ะ มีห่วงลากจูง เพิ่มเติมสำหรับลูกค้านะคะ น้องแพรวจัดเป็นชุดลากเรือให้ด้วยค่ะ ในส่วนของ roll bar เหล็กค่ะ เป็น roll bar เหล็กเดิมที่มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ด้านขวามือเป็นระบบการควบคุมรถทั้งหมด และด้านซ้ายมือเป็นระบบ Entertainment ค่ะ ถูกใจชาวออฟโรดแน่นอน เราเตรียมแผงสวิตช์แบงค์ไว้ถึง 6 ช่องเลยค่ะ ไว้ต่อ winch สปอตไลท์สำหรับลากจูงค่ะ
สำหรับเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนัง Alcantara ค่ะ เห็นได้ว่าเบาะหนังเนี่ยค่ะ concurve ของเขานะคะ รัดตัวของเราไว้นะคะ หรือว่าป้องกัน safe ของเราไว้อะค่ะ เพื่อจะไม่ให้เวลาเราขับขี่ไปไหนอะค่ะ ร่างกายของเรามันโยนขึ้นนะคะ หรือไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุยังไงนะคะ เบาะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วย save เราด้วยนะคะ
สำหรับ Ford FX4MAX คันนี้ สมกับที่เป็น DNA มาจาก Ford Raptor กันเลยทีเดียวค่ะ
เมื่อได้ทดลองขับ FX4 Max คันนี้แล้ว ก็ต้องบอกว่าเป็นสายลุยทีเดียวกันเลยค่ะ เหมาะกับการออฟโรดเดินทางไกลแบบสมบุกสมบัน หรือว่าจะขึ้นเขาเดินทางแคมปิ้งจะสูงสุดหรือล่างสุด ก็สามารถเดินทางได้อย่างสมบุกสมบันเลยค่ะ เหมาะกับสายเดินทางแล้วก็สายแคมปิ้งตัวจริงเลยค่ะ สำหรับเจ้า Ford FX4 Max คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,189,000 บาทค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากทดลองขับ สามารถมาหาน้องแพรวได้เลยที่ Ford Showroom มหานครรังสิตนะคะ น้องแพรว standby อยู่ พี่ๆโทรนัดได้เลยนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนต้องการคำปรึกษาหรือสนใจออกรถยนต์ Ford นะคะ ติดต่อน้องแพรวได้เลย และที่สำคัญค่ะ พี่ๆสายแคมป์มาชวนน้องแพรวไปแคมป์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. I believe that you're for me. I feel it in our energy. I see it's written in the stars. We can go wherever, so let's do it now or never.